ปปช.มติเอกฉันท์ไต่สวนจริยธรรมแพทองธาร ปมคลิปเสียงฮุนเซน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประชุมและมีมติเป็นเอกฉันท์ให้แต่งตั้งองค์คณะไต่สวนนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี กรณีปรากฏคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับความขัดแย้งบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา การตั้งองค์คณะไต่สวนเป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้ปปช.ไต่สวนได้ ในกรณีที่เกี่ยวข้องกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองระดับสูง มีผลกระทบต่อสาธารณะอย่างกว้างขวาง ก่อนหน้านี้ปปช.มีมติรับเรื่องไว้พิจารณา และมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยให้ถอดเทปคำสนทนา และจัดทำคำแปลจากภาษาต่างประเทศอย่างถูกต้อง คดีแพทองธารจะเข้าสู่กระบวนการไต่สวนตามขั้นตอน หากพบข้อเท็จจริงว่ามีมูล อาจนำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหา และเปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาชี้แจง ก่อนที่ปปช.จะพิจารณาชี้มูลความผิดหรือไม่ต่อไป คดีนี้มีต้นเรื่องมาจากนายมงคลสุรสัจจะ ประธานวุฒิสภา ได้ส่งหนังสือกล่าวหาไปยังปปช.โดยมีคณะสมาชิกวุฒิสภาร่วมลงชื่อ กล่าวหาว่านางสาวแพทองธารอาจกระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง หรืออาจเข้าข่ายเจตนาปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ในวันเดียวกันนายมงคลได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ขอให้วินิจฉัยว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญและปปช.เป็นกระบวนการคู่ขนานกัน หากผลการไต่สวนของปปช.ชี้มูลว่ามีการฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง จะส่งฟ้องไปที่ศาลฎีกาต่อไป